ลืมแล้ว
กูเวรกรรม
เออเท่าไรไปไหนวะจะไปไหนเนี่ย
แน่ ไปสวนสลัจักรโน่นโง่จริงเลย
สวน สวนตลาจักรไหนแล้ว
และอะไรล่ะสวนอะไรอ่ะ
เฮ้อโธ่สวนจตุจักรเออไปโน่นเลยไม่ไปสวนจตุจักรก็ไปคลองน้ำไม่ออกอ่ะ
อ้าว ไปไหนวะ ของบ้าบอแล้วเมื่อคลองน้ำไม่ออก
ของตันไง
แหม
โง่
มึงไปเถอะไปไปไปโน่นเลย
เออ ลงเท่าไหร่อ๋อฮะฮะโอ้ มึงบอกเท่าไหร่วะ
ก็มึงขามึงต่อไม่รู้เรื่องนึงไงเลยขอดนี่
แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบ
เออไปเปล่า
ก็
มึงขายหมูไม่ได้กี่เท่าไหร่
โอ้โหเหลือเงินไม่กี่ร้อยแล้วนะโบย
อ่าน่ะแปดสิบไปเนี่ย
แล้ว
ขึ้นรถสำล้อ
คือรถสำล้อเนี่ย
เฮ้ยแต่คุณถีบเมาจังวะ พอรอถีบเองดีกว่าวะ
อ่ะแล้ว แล้วก็จะให้เหรอ
เออค่าให้ร้อยหนึ่งลุงให้ร้อยหนึ่งผมถีบเองอะมา ลุงเมาแล้วน่ะเอาโอ้ตกลงไม่ถีบเองมึงถีบ
โอ้เอาละกูถีบสามล้อไม่เป็นละ
เอากูมือเดียวเดี๋ยวก็รถชนตาย
เออไม่เป็นไรเลยนะแหม
อ้าวขึ้น
เอาขึ้น
มึงนั่งท้ายนะ
เออมึงขึ้นอ่านไปเลย
เออ
เออ
เฮ้ย
อะไรล่ะ
หมดเลยเป้ากู
ก็มึงก็กัดมึงบอกให้เหน็บหลายๆตัวขึ้นดีๆเออเอากูซ้อนแผลบเขาให้
เออ เออขึ้นแล้ว อ้าว เฮ้ย
อะไรวะ
มึงไม่ตอนติดนะเก้า
แน่ก็กลัวตกว่ะ
เอาตกอะไรมึงนั่งท้ายเลยมึงนั่งเอ๊ะโอ้มึงนั่งติดแล้วโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนอะเอานะเอานะเอาไปถีบอืมอืมถีบไป
เออเอาเออ
เอ้ย แหมกางเกงกูหน้าถีบสามล้อว่ะเออ
มึงขับไปขี่เบาๆที่อยากโค้งที่ปะโถเอ
เอ อไม่ต้องนะ เอ้าแหม้
ย
เฮ้ยโอ้หมดเลยหมดเลย
โอ้โหหมดเลยมึงขับยังไงเนี่ย
ครับ
ผมบอกให้ระวัง